เรามักจะคิดว่าเราสอนสิ่งที่ดีกับลูก แต่คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราสอนมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆ แต่วิธีที่เราใช้ชีวิตกับเขาคือทั้งหมดครับผม เพราะไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนลูกไม่ดีผมเชื่อ ดีของคุณกับดีของอีกครอบครัวหนึ่งอาจจะต่างกัน แต่ผมก็คิดว่ามันก็ดี แต่สิ่งที่เขาเรียนรู้เราเขาก็เรียนรู้เราในการใช้ชีวิตที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับผม นั่นน่ะเขาเรียนรู้สิ่งนั้นอย่างรุนแรงและรวดเร็วเลย คุณอาจจะเคยเห็นเขาไม่เคยเก็บรองเท้าที่บ้านของคุณเลย แต่พอเขาไปบ้านเพื่อนเขาเก็บรองเท้าดี พ่อแม่ของเพื่อนยังโทรมาชมคุณเลยว่าคุณสอนลูกดีว่าลูกทำไมทำดีอย่างงู้นอย่างนี้ คุณอาจจะแอบยิ้มในใจอยู่บ้านมันไม่ทำเลย นั่นคือสิ่งที่ประโยชน์ที่คุณสอนและคุณห้ามหยุดสอนนะครับผม เขาฟังแล้วเขาก็ได้ทุกอย่าง แล้วเขาก็ได้แต่สิ่งที่ดี ถ้าคุณยังเชื่อว่าเขาได้ยินแล้วเขา